สวัสดีค่ะ ฉันเป็นติ่งเธอก็รู้ วันนี้เราจะเป็นเขาเรียกว่าคลิปพิเศษเลย เพราะเราไม่เคยมานั่งแกะ เอ็ม วี ของน้องลิซ่ามาก่อน แต่ว่าพอมาดู เอ็ม วี ตัวเนี้ย New Woman นะคะ ก็รู้สึกว่ามีเรื่องราวต่างๆที่ตั้งใจถ่ายทอดออกมาใน เอ็ม วี เยอะมาก นอกเหนือจากเพลงที่มีความไพเราะแนวแล้วก็ติดหูเท่มากๆแล้วเนี่ย ก็ยังมีเรื่องของ เอ็ม วี ที่ใส่เรื่องราวอะไรลงไปในนั้นเยอะมากเลยนะคะ ซึ่งเรื่องราวอันเนี้ยก็น่าจะเกี่ยวข้องกับตัวของน้องลิซ่า นอกจากนั้นก็ยังเกี่ยวกับลิซ่ามีอะไรบ้าง ลิซ่าเป็นไอดอล ลิซ่าเป็นผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งในตัวของเราเองเนี่ย ถ้าจะถามว่าสัมพันธ์อะไรกับความเป็นลิซ่า ก็น่าจะเป็นเพราะเราเป็นผู้หญิงเหมือนกันนะคะ ดังนั้นใน เอ็ม วี เนี้ยก็จะสื่อสารถึงเรื่องราวต่างๆของการเป็น New Woman แล้วก็ตัวน้องลิซ่านะคะว่ามีอะไรบ้าง ซึ่งถ้าฟังจากเพลงเนี่ยก็มีความหมายที่แบบเท่แบบว่าเอ่อส่งเสริมพลังให้กับผู้หญิงนะคะ ที่ฟังว่าแบบว่าเออลุกขึ้นมาเถอะมาแบบว่าเป็น New Woman กันดีกว่าส่องแสงประกายออร่าในแบบที่เป็นตัวคุณอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ แต่ว่าในตัว เอ็ม วี เนี่ยมันจะมีความลึกซึ้งมากกว่านั้น แล้วก็มีสารที่ต้องการสื่อมากกว่าในในตัวของเนื้อเพลง ซึ่งถ้าใครคิดว่าเออฟังเนื้อเพลงก็โอเคละอินละก็ไม่เป็นไร แต่ว่าถ้าใครเนี่ยที่ฟังแล้วอยากรู้ว่าเออในตัว เอ็ม วี เนี่ยที่เขาใส่อะไรมาเยอะแยะมากมายเนี่ยต้องการสื่ออะไรบ้างวันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์ให้ฟังกันนะคะ ซึ่งในแนวทางในการวิเคราะห์เนี่ยก็บอกไว้ก่อนว่าก็จะใช้เป็นเอ่อเรื่องราวเกี่ยวกับสัญญาแล้วก็ความหมายการสื่อภาษาภาพต่างๆที่เราพอจะมีความรู้บ้างนะคะ โดยในเพลง New Woman นะคะเราจะตีออกมาอันนี้เราก็เป็นตารางที่เราทำไว้นะคะ ตีออกมาในส่วนของสองรูปแบบ สองรูปแบบในที่นี้ก็คือ หนึ่ง การถูกตีตาแล้วก็การถูกเอ่อกรอบต่างๆจำกัดความในความเป็นผู้หญิง ความเป็นลิซ่าแล้วก็ไอดอลนะคะ แล้วส่วนอีกมุมนึงเนี่ยเราจะมองถึงการที่ผู้หญิงคนนึงเนี่ยจะออกจากกรอบเดิมๆได้อะเราต้องต่อสู้เราต้องมีความพยายามอะไรมากมายแค่ไหนในการที่เราจะออกมาจากสิ่งที่ถูกตีตาไว้ หรือว่าถูกที่สังคมหล่อหลอมเรามาไว้นะคะ ซึ่งใน เอ็ม วี นี้นะคะ เปิดมาเลย อันแรกเลยก็เป็นจะเป็นสไตล์ยุค เก้าสิบ เนาะ ซึ่งเราก็รู้แหละว่า คือไม่รู้ว่าวัยรุ่นปัจจุบันจะทันไหม แต่ว่าเราทัน ก็คือในยุค เก้าสิบ เนี่ย ผู้หญิงจะมีการถูกจำกัด เอ่อความคิดในหลายๆด้าน ด้วยเอ่อสื่อต่างๆก็ยังไม่ได้แบบแมสแล้วก็เข้าถึงได้ง่ายในปัจจุบันนะคะ ก็จะมีแบบทีวีนิตยสารโทรศัพท์มือถือก็จะไม่ได้แบบว่ามีอินเทอร์เน็ตอะไรมากมาย แล้วก็แบบส่งข้อความเมาส์กันอะไรอย่างนี้ ใน ฉากแรกเนี่ยที่เปิดมาก็คือเป็นฉากประมาณว่าสาวๆนั่งอ่านนิตยสารรอ casting อยู่อะไรอยู่นะคะ แต่ว่าลิซ่าเนี่ยเปิดมาก็คือจึ้งเลยปังเลย น้องมาก็แบบว่าโอ้นั่งแบบเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งอ๋อไม่ไหวละลุกขึ้นมาดีกว่า ลุกขึ้นมาแล้วก็เริ่มเพลงเลย บอกว่าอ่ะเริ่มกันเถอะอย่าเสียเวลาเลยจ้ะณจุดจุดนี้ ในประเด็นของสื่อเรื่องราวที่เขาต้องการสื่อบ้างนะคะ โดยในกรอบต่างๆที่ใน เอ็ม วี เนี่ยต้องการสื่อเนี่ยเขาเราจะเห็นได้ชัดมากเลย มันจะมีกรอบทุกอย่างเลยในรูปเนี่ยใน เอ็ม วี เนี่ยจะมีสารพัดกรอบเลย ไม่ว่าจะเป็น ลิซ่าที่ถือกล้องถ่ายรูปตัวเองอยู่นะ ก็คือเราจะเห็นแค่ในกรอบรูปอย่างนี้ใช่ไหมคะ หรือว่ารูปลิซ่าในเอ่อเหมือนตารางตารางภาพอะเราก็จะเห็นว่าเขาก็จะวงภาพที่ลิซ่าอยู่ในกรอบแบบลิซ่าทำมืออยู่ในกรอบอยู่ในอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าจะเป็นการ เอ่อลิซ่าที่ผ่านเครื่องสแกนมา ก๊อปปี้ลิซ่ามา ก็คือจะให้อยู่ในกรอบกรอบนี้ กรอบที่ถูกกำหนดไว้แล้วว่าคุณต้องอยู่ในกรอบนี้นะ หรือว่าสายตาคนที่มองเข้าไปในลิซ่าในห้องพักอะนะคะ ก็ยังมีกรอบที่ตีไว้อีก มันจะเป็นกรอบในกรอบอะทุกคน ถ้าถ้าทุกคนสังเกตอะ มันก็เหมือน สิ่งที่เอ่อเราผู้หญิงถูกบอกว่าคุณต้องอยู่ในกรอบแบบนี้นะ ลิซ่าเป็นแบบนี้นะอย่างเงี้ย ซึ่งจริงๆลิซ่าอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นก็ได้ และลิซ่าก็ไม่ได้ ไม่ได้เป็นแค่ในกรอบที่เราเห็น ประมาณนี้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่น่าต้องการสื่อคือนอกจากกรอบที่สังคมถูกตีตาไว้ ก็น่าจะเป็น กรอบของลิซ่าที่ ยังไงเธอก็สลัดความเป็นลิซ่าแบ็คพิงค์ออกไป ได้ยาก ถามว่าทำไมลิซ่าต้องสลัดความเป็นลิซ่าแบ็คพิงค์ออกไป การเป็นแบ็คพิงค์ไม่ดีตรงไหน การเป็นแบ็คพิงค์ไม่ใช่สิ่งที่ไม่ดีนะคะ มันคืออีก part หนึ่งในชีวิตของเธอ แต่ว่าในอีก part หนึ่งเนี่ยก็คือตอนนี้มันเป็นงานเดี่ยวเนาะ เป็นงานเดี่ยวของลิซ่า ซึ่งลิซ่าเขาก็อยากจะนำเสนอความเป็นตัวตนของตัวเองมากกว่าที่จะเป็น หรือว่าใครที่บอกว่าเธอดังเพราะเธอคือลิซ่าแบ็คพิงค์ เอ่อ เธอก็คืออยากจะหลุดพ้นจากตรงนั้นนะคะ แล้วก็มาบอกว่าฉันไม่ใช่ลิซ่าแบ็คพิงค์นะจ๊ะ ตอนเนี้ยไองานของฉันที่ฉันทำอยู่เนี่ย ฉันคือลิซ่า ลิซ่าที่เป็นแบบ star เข้าใจปะ เออ ก็เลยจะมีฉากแบบโกนขน bling bling ที่เป็นแบบสีชมพูออกไป อะไรอย่างงี้ ในในเนื้อเพลงก็จะมีเหมือนแบบว่าถอดให้มันสิ้นซากไปเลยจ้าอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าไม่ได้แบบน้องคงก็คงไม่ได้หมายความอะไรที่ไม่ดีถึง แบล็คพิงค์อะ แต่ว่ามันเป็นอีก part หนึ่ง อันนี้ก็อยากให้ทุกคนเข้าใจว่า อันนี้มันเป็น part ของลิซ่าจริงๆ part ที่เป็นส่วนตัวเป็นโซโล่นะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่ง ที่คิดว่าเขาน่าจะนำเสนอก็คือตอนที่เป็นแบบขาสี่ขาที่แบบใส่ถุงน่องคนละสีอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะมีตรง close up ที่เป็นแอปเปิลหล่นออกมาจากขาเงี้ย มันก็เป็นเหมือน ถ้าถ้าเราในมุมมองเราก็คือมองว่าน่าจะสื่อถึงความเป็นไอดอลที่เป็นเหมือน candy คือคนเขามองว่า อ๋อ มันเป็น หวานแหววอะ มันแบบหญิงหญิงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ โดนตีตาว่า อ๋อ ก็อย่างนี้ไง ขาย sex appeal ไง ก็คือ sex appeal ก็แบบเหมือนแอปเปิลที่หล่นเรี่ยราดอะไรอย่างเงี้ย ในอันนี้ในมุมมองเรานะ ที่เขาต้องการสื่อ แต่ว่า แบบไม่ได้มีใครมองจริงว่า มันจะมีฉากหนึ่งที่ตัดไปตัดมาเงี้ย จากแบบขา candy สวยๆอย่างเงี้ย เริ่มจะมีสี ดำที่แบบว่า จากข้างบนลงมาที่ถุงน่องสีๆอ่ะ แล้วก็ถุงน่องก็แบบเริ่มขาดขาดแล้วอ่ะ ก็คือเหมือน เอาง่ายๆก็คือจะให้เขา คือความเป็น candy มันก็ไม่ได้ง่ายอ่ะ เข้าใจไหม แล้วเขาจะให้เขาเป็น candy ไปถึงไหน มันก็ต้องแบบ นี่เขาเป็นจนเขาแบบ มันยับเยินขนาดนี้แล้วอ่ะ เออ มัน มันไม่ได้แบบ มันไม่ใช่ว่าคุณมองเห็นว่าเขาเป็น candy คุณจะดูถูกหรือว่า เออ จัดเขาได้อะไรอย่างเงี้ย มัน มันมีความพยายามหรือว่ามันมีตัวตนอะไรบางอย่างเหมือนกันที่อยู่ข้างในของตัว ถุงน่องสีๆเหล่านี้ประมาณนั้นนะคะ อาจจะเนี่ยจะตีความแบบว่าลึกซึ้งเกินไปหรือเปล่าไม่แน่ใจว่าผู้กำกับต้องสื่ออย่างนี้ไหม แต่ว่าอันนี้ก็จากการดูหลายๆรอบของเรา แล้วก็สังเกตเห็นว่าเอ๊ะมันมีเรื่องราวต่างๆในฉากนั้นเกิดขึ้นนะคะ จากนั้นก็จะเป็นฉากดอกบัวที่อยู่ในมือ ดอกบัวที่อยู่ในมือเนี่ยจะเป็นสี เอ่อม่วงกับสีทองนะคะ ก็จะมีท่อนหนึ่งในเพลงที่แบบว่าร้องว่า purple into the gold ก็จะหมายถึงแบบ สี ม่วงที่อยู่ข้างในสีทองอะไรอย่างเงี้ย เข้าไปในสีทองมัน แล้วในฉากก็จะเป็นเหมือนเกสร เกสรของดอกบัว สีม่วง แล้วก็เริ่มมีสีทองไหลเข้ามาแล้วลิซ่าจะใส่ชุดสีดำขนนกอยู่ในนั้นนะคะ ซึ่งในในส่วนเนี้ยเราคิดว่ามันน่าจะสื่อถึง ความเป็นผู้หญิงแบบเกสรดอกไม้อะไรอย่างเงี้ย แล้วสีทองกับสีม่วงเนี่ยก็สื่อถึงความหรูหราความที่ เออเขาเรียกว่าอะไรอะลึกลับน่าค้นหาความแบบสูงสักอยู่ในนั้น แต่ว่าบางทีอะ เออเราก็ไม่ได้ต้องการที่จะ อยู่ตรงนั้นนะเข้าใจไหมคะถึงแบบมันจะดูหรูหราสวยหรูอะไรมากมายอ่ะเราก็ยังเป็นเราอยู่เรายังเป็นเอ่อสาวขนนกสีดำที่อยู่ท่ามกลางเกสรดอกไม้อะไรอย่างเงี้ย นั่นก็ก็ประมาณนี้นะคะ อันนี้ที่เราตีความได้แต่ไม่รู้ว่าจริงๆมันลึกซึ้งมากกว่านั้นหรือเปล่า มองเข้ามามันจะมีฉากฉากหนึ่งเนี่ย ที่เห็นว่า แบบลิซ่าอยู่ในห้องแต่งตัวแล้วก็มีเสื้อผ้าตะกองเต็มไปหมดเลยสุดท้ายอะเธอก็ได้ชุดของเธอละชุดของเธอเนี่ยก็ถูกที่คนมองเข้ามาอีกในมุมมองที่หลากหลายอีก แต่ว่าจริงๆมันไม่ใช่ตัว ตัวตัวเองอะเราจะเห็นภาพที่แบบมันมีมุมแปลกๆที่ไม่ได้เห็นลิซ่าเต็มตัวเท่าไหร่อันนี้คือ เป็นหนึ่งในมุมมองที่เรามองเข้าไปในตัวน้องซึ่งเอาจริงๆอะเรารับรู้ข่าวสารน้องหรือว่าเห็นน้องอะยังไงก็ผ่านสื่ออะเราไม่ได้สัมผัสตัวตนจริงๆของเขาอะเราไม่เห็นทุก part ทุกส่วนในชีวิตของเขาหรอกว่าตัวตนจริงๆเขาเป็นยังไงอย่างเงี้ยเราก็จะเห็นนู่นนิดนี่หน่อยเอามาประกอบกันแล้วก็คิดว่าอ่ะอันนี้คือลิซ่าซึ่งจริงๆมันก็อาจจะไม่ใช่นะคะก็ฝากแม่ๆ <laughs> ทุกคนด้วยแล้วก็ฝากคนที่ติดตามน้องหรือไม่ได้ติดตามน้องอะไรอย่างเงี้ยก็ อย่าเพิ่งไปจัดหรือว่าอย่าเพิ่งไปตัดสินใจอะไรอย่าเพิ่งไปเชื่ออะไรมากมายว่าตรงเนี้ยเป็นลิซ่าเพราะว่า มันก็คือแค่ส่วนหนึ่งของเขาเขายังมีอีกหลายส่วนมีส่วนในเต้นในห้องที่เราแบบเออขอมองเข้าไปหน่อยดูซิลิซ่ากำลังทำอะไรอยู่อย่างเงี้ยก็แบบเออน้องก็กำลังซ้อมเต้นเต้นอย่างมีความสุขอยู่ในมุมของน้องซึ่งก็อาเห็นเห็นแล้วก็ยังไงเห็นแล้วก็เออ แบบ สังเกตได้จะเป็นผู้ชายเนาะที่มองเข้าไปก็อาจจะแบบ แล้วยังไงคุณเห็นในส่วนที่ฉันกำลังทำอันนี้อยู่แล้วคุณจะเป็นได้อย่างฉันเหรอถ้าคุณไม่ทำอย่างเงี้ยฉันเห็นหมดแหละว่า คุณกำลังแอบมองฉันอยู่แต่แล้วไงอ่ะก็ถ้าฉันมีความสุขที่ฉันจะทำฉันก็จะทำแหมแล้วก็อีกอันนึงก็คือเป็นที่แบบเป็นเท้าแล้วก็แบบมีไฟอันนี้ก็จะตรงกับท่อนเพลงเลยที่ walk through the fire แปลว่าเดินข้ามทุกอุปสรรคอ่ะไฟก็เหมือนเป็นอุปสรรคหนึ่งในชีวิตเนาะแต่ว่าลิซ่าก็จะเดินข้ามมันไป เหมือนแบบสวยๆเหมือนแบบไม่ได้เดือดร้อนอะไรกับไฟที่รองเท้าฉันนี้เลยจ้าเงี้เพราะว่ามันก็แบบใครก็ต้องเจออะไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายอุปสรรคในชีวิตเป็นเรื่องธรรมดาที่เราต้องเจอนะคะดังนั้นอย่าไปกลัวถ้าเราอยากจะเป็นแบบ คนแบบที่เราเป็นอะ เราก็ไม่ต้องกลัวอะไร เราก็ walk อะไรนะ walk through the fire เลยนะคะ นี่ โอ้โห แล้วก็มีอีกฉากหนึ่งอันนี้ก็ชอบมาก คือฉากที่ลิซ่ายืนหน้านิ่งๆ ก็คือสวยอยู่แล้วแหละ สวยอยู่แล้ว แต่ก็ยังไม่วาย ก็ช่างแต่งหน้าก็ยังเสริมให้ เสริมให้ซะแบบแน่นเชียดแน่นเวอร์กระจุยกระจายไปหมด โหโห ยุ่งหมดหน้านี่ช้ำไปหมดเลยนะคะ แต่ก็แบบ อ่ะ แล้วยังไงล่ะ ก็แบบ เออ ใส่สีตีไข่กันเข้ามา ก็รู้แหละว่ามันแบบไม่ง่ายหรอก การที่จะ เป็น new woman เงี้ย แต่ว่าฉันก็ ฉันก็จะทำให้ได้ ฉันก็จะไปให้ได้เหมือนกันนะ ท่อนเนี้ยมันเหมือนเป็นการตัด part จาก เอ่อ ลิซ่ามาเป็นโรซาเลียนะคะ ในคลิปก็จะเป็น เอ่อ เหมือนลิซ่ากำลังแบบเป่าผม แต่ว่าเป่าผมเนี่ยมันดันเหมือนปืนที่แบบยิงเข้าขมับตัวเองอะไรอย่างเงี้ย พอยิงเข้าไปปุ๊บ มันไม่ได้เป็นหมายถึงว่าปืนที่เรายิงฆ่าตัวตาย แต่มันน่าจะเป็นหมายถึงอะไรบางอย่างที่เราเอาใส่เข้าไปในสมองเราแล้ว แล้วเรา กลับกลายเหมือนแบบยูเรกาอะไรอย่างเงี้ย แล้วจากลิซ่าก็จะมาเป็นโรซาเลีย พอมาถึง part โรซาเลียเนี่ย ก็เหมือนคลี่คลายปมของการถูกตีตา การถูก เอ่อ กดอะไรต่างๆไว้ นำมาสู่การเกิดใหม่ ซึ่งจะเป็น part ที่เห็นจะเป็นโรซาเลียชุดดำ แล้วก็ลิซ่าชุดขาวที่หลายๆคนวิเคราะห์ว่าน่าจะเป็นเหมือนแบบหยินหยางหรือเปล่า ซึ่งในที่นี้เนี่ยอาจจะสื่อถึงการที่เราได้ เหมือน แตกฉานในตัวเองละว่า อะไรคือสิ่งที่เราต้องการอะไรที่สิ่งที่เป็นเราแล้ว เราลงมือทำมันเนี่ย พอพอหมดจาก part เนี่ยความเป็นกรอบต่างๆใน เอ็ม วี จะแทบจะไม่มีเลย มันจะเป็น part ของลิซ่าโรซาเลียในสวน สวนดอกไม้ แล้วก็ทำเหมือนทั้งสองคนนี้เป็นเทพี แห่งความสำเร็จอะไรประมาณอย่างนั้นนะคะ ก็สวยมากฉากนี้ หลังจากนั้น พอหมดฉากนี้ไปก็จะเป็นฉากที่ทั้งสองคนเนี่ยอยู่ด้วยกันละ มีการเมาท์มอยกัน การใช้ชีวิตที่แบบชิลๆสบายๆ จะมีฉากเห็นผู้หญิงใส่ส้นสูงตัดหญ้าอะไรเงี้ย ซึ่งแบบเอ้ยงานตัดหญ้าไม่ได้แบบเป็นแค่ของผู้ชาย ผู้หญิงก็ตัดได้ หรือว่าผู้ชายทะเลาะกันแล้วยังไงอยากให้เป็นผู้หญิงทะเลาะกันเหรอ ซึ่งก็ไม่ใช่ไง ก็ฉันไม่ชอบทะเลาะกับใคร ฉันจะนั่งดูผู้ชายทะเลาะมันก็เรื่องของฉันค่ะ อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าจะเป็น ฉากที่แบบว่า เอ่อผู้หญิงที่กำลังก้มลงไป อมน้ำแข็งนะคะ ซึ่งจะ ก้มไปอมน้ำแข็งหรืออมอะไรมันก็เรื่องของฉันเข้าใจปะเข้าใจปะเออ มันก็แบบว่า เออ ไม่ไม่เกี่ยวกันอ่ะ คือฉันจะทำอะไรก็ได้ อีกอันนึงที่สื่อถึงแบบเออฉันคุมคุมเกมนี่ละก็คือแบบเป็นมือที่กำลังเล่นเกมอยู่นะคะ แล้วก็ อันนี้ก็น่าสนใจก็อย่างเช่นฉากที่ ตาดวงตาถูกสีถูกป้ายสีถูกอะไรเงี้ย คือมันก็เหมือนแบบเราถูก สีอะไรไม่รู้อะถูกใครก็ไม่รู้อะมาป้ายใส่เรา แต่ว่าเราก็ลืมตาขึ้นมาได้ แล้วก็มองเห็นสิ่งต่างๆได้อย่างแท้จริงสีพวกนี้มันไม่อาจจะทำให้ เอ่อความเป็นตัวเราเปลี่ยนแปลงไปได้ แล้วก็จะมีฉากที่น้องลิสนั่ง อยู่ในมุมอะไรเงี้ย ซึ่งมันก็ มันก็คงมี feel นี้กันบ้างอะเนาะ ถึงจะแบบเป็นผู้หญิงที่มีความมั่นใจแค่ไหน เป็น rock star เป็นแบบ new woman แค่ไหน กว่าจะผ่านมาถึงตรงจุดนี้ได้ มันก็ต้องมีมุมที่แบบ เออ ฉันนั่งหลบมุมอยู่ แบบพักทำใจรวบรวมสติกับตัวเอง มันไม่ได้แปลกที่ว่า เฮ้ย ฉันคือผู้หญิงที่เป็นผู้หญิงคนใหม่ หรือว่าเป็น rock star เป็นซูเปอร์สตาร์ แล้วฉันจะไม่มีมุมที่แบบว่า เออ ฉันเข้ามุมบ้างอะไรบ้างนี้นะคะ ซึ่งมันก็แบบ เออ นำเสนอออกมาได้ดีมาก อีกอันนึงก็คือฉากที่ลิซ่านอนอยู่ เอ่อ บนเครื่องถ่ายเอกสาร แล้วก็มีภาพลิซ่าออกมาหลายๆรูปอะไรเงี้ย ก็ ทำให้รู้ว่าแบบมันมีการ คือเวลาเราเห็น ว่าอันเนี้ยสำเร็จเนี่ย เราก็จะมีการผลิตมันซ้ำ เพราะเราคิดว่าถ้าทำซ้ำอีกมันก็จะสำเร็จอีกเนี่ย แต่ว่า คุณทำซ้ำออกมาคุณก็ได้เป็นแค่ก๊อปปี้ของลิซ่าเนี่ย มันไม่ได้เป็นตัวตนคุณจริงๆอะ ไม่ใช่ว่าคุณเห็นน้องเป็นไอดอลเป็นอะไร แล้วคุณจะต้องทำตามแบบน้องก๊อปปี้เขาออกมา แล้วคุณจะ ได้เป็นเหมือนเขาเนี่ย คนคือเป็นตัวของตัวเองดีกว่า อะไรประมาณนั้นนะคะ อย่า แบบเออไม่ใช่เห็นลิซ่าสำเร็จแล้วก็ฉันอยาก คืออยากเราสำอยากสำเร็จเหมือนกันได้ แต่เราไม่สามารถสำเร็จได้ด้วยการเป็นอีกคนนึง เป็น เป็นซ้ำอีกคนนึง เออ ก็เป็น เป็นตัวเราหาตัวตนของเราให้เจอ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็น รอยจูบที่ลิซ่าทิ้งไว้ แล้วก็มีรูปมีลิซ่าอยู่ในกรอบของรอยจูบนั้นอีกนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่ เขานำเสนอถึงกรอบ แต่ว่ากรอบนี้เนี่ยมันเป็นกรอบที่เราสร้างขึ้นมาแล้วไง เป็นกรอบของฉันละ ฉันจะ มันไม่ใช่กรอบที่คนอื่นสร้างให้เราอะ คือคนเราไงมันก็ต้องมีกรอบ แต่ว่ากรอบนั้นเป็นกรอบที่เราสร้างหรือว่าเป็นกรอบที่ถูกคนอื่นสร้างให้ แล้วก็ อีกอันนึงอะ พอมาถึงฉากเนี้ยเราแบบว่าฮามาก แล้วก็ประกอบกับเนื้อเพลง เดี๋ยวจะอ่านเนื้อเพลงให้ฟังนะ ฉากเนี้ยก็คือฉาก ที่ลิซ่าเอาหัวจุ่มเข้าไปในช่องฟรีซตู้เย็นอะ แล้วเนื้อเพลงท่อนนั้นอะมันตลกมาก มันบอกว่า bad luck a sucker ก็คือถ้าโชคไม่ดีก็ดูเป็นไอ้ขี้แพ้ Gonna make you Gonna make you stronger แต่มันทำให้เธอแข็งแกร่งขึ้น ซึ่งแบบ เออ ตอนแรกเราเห็นก็แบบว่า อ๋อ หัวหัวร้อนหรือเปล่า แช่ในช่องฟรีซ ไม่ใช่ค่ะ พอไปดูเนื้อเพลงก็คือ จะบอกน้องบอกว่า เออ ก็ถ้ามันแพ้ก็แบบว่า เฮ้ย แพ้แล้วกูแพ้หัว ตอนนี้หัวกูอยู่ในช่องฟรีซละ อย่างเงี้ย ก็แล้วยังไงอ่ะ มันก็ทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นไง ก็แค่นั้นเอง อย่างเงี้ย เออ ซึ่งแบบ เออ ตลกดีว่ะ <laughs> มันมีมุมตลกตลกใน ในอันนี้ด้วยอะไรเงี้ย เอาจริงๆ นอกจากลิซ่าจะบอก บอก เออ ถึงผู้หญิง ผู้หญิงทุกคนนะคะ ที่กำลังพยายามที่จะเป็น New Woman ในแบบของตัวเองอยู่เนี่ย ก็ยังสื่อถึงคุณผู้ชายหลายๆคนที่ เออ ใช้วิธีการกดขี่ข่มเหงคุณผู้หญิงด้วยในการทำให้ตัวเองเนี่ย เป็นใครสักคนขึ้นมา แล้ว การที่พอตัวเองเป็นไม่ได้ ตัวเองก็โทษนู่นโทษนี่อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า มัน มันไม่ มันไม่ ก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นเนาะ การที่ผู้หญิงคนหนึ่งจะ ขึ้นมาระดับเวอร์ต้นๆได้ แล้วก็ อยู่เหนือผู้ชายหลายๆคนได้เงี้ย การที่คุณไปกดเขาหรือว่าใช้วิธีอะไรแบบ ที่มันไม่แมน ที่มันแบบไม่แฟร์ไป เอ่อ กดเขาดึงเขาลงมาเงี้ย มันก็ดูแบบ ไม่ดีเงี้ย เออ อันนี้ก็จะตรงกับท่อนที่แบบว่า Try not say you suffer จะบอกว่าเธอรู้สึกทรมานเหรอ Oh don't blame your mother อย่าไปโทษแม่ของเธอเลยนะ อย่างเงี้ย เออ มันแบบ ถ้าเราจะทำอะไรไม่สำเร็จสักอย่างหนึ่งอะ เราก็ควรที่จะพิจารณาตัวเองเงี้ย ไม่ใช่ไปโทษนู่นโทษเน่นโทษนี่อะไรอย่างเงี้ย เออ หรือว่าจะแบบมา โทษที่ตัวฉัน แล้วก็ท่อนนี้ก็จะอยู่ท่อนท่อนสุดท้ายนะคะ elevate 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 I liberate a new frontier ก็คือฉันจะยกระดับตัวเองและบุกให้หมดทุกตลาดเลย ซึ่งอันนี้ก็ชอบมาก คิดว่าตรงกับเพลงนี้มาก เพราะว่าตอนนี้เธอบุกไปตลาดสเปนละจ้า เธอไกลอินเตอร์สุดๆ แล้วต่อไปไม่รู้ว่าลิซ่าเนี่ยจะ feat อะไรกับใครต่อ แต่ก็คิดว่า feat ได้ เพราะว่าน้องเนี่ยเป็นคนที่กล้าเปลี่ยนแปลง เหมือนชื่อนิตยสารในนี้เลย คือ Alter Ego ก็คือการที่เราไม่ยึดมั่นถือมั่นกับตัวตนของเราอ่ะ เออ เราจะเป็น เราเป็นอะไรก็ได้ ที่เราอยากจะเป็น โดยไม่ต้องมาให้คนอื่นตัดสินใจว่าเราเป็นอะไร นั่นแหละ ก็คือ I am a new woman นะคะ แล้วก็เดินออกจากห้องประตูนี้ไปเลย ประตูนี้เนี่ยที่เปิดอยู่ก็คือประตูที่ชื่อว่า New Woman ค่ะ เราให้ทุกคนนะคะ ไป เรียกว่าเป็น ผู้หญิงคนใหม่ในแบบของเรานะ เป็นผู้หญิงคนใหม่ที่เป็นตัวตนเราจริงๆ ไม่ได้เกิดจากการ ถูก สังคมตีกรอบแล้วก็ล้อมรอบความคิดนะคะ อันนี้ก็เป็นอะไรที่ดีมากๆเลย เพลงนี้มันก็ เนื้อหาเพลงก็น่าสนใจ เอ็ม วี ก็ที่สุด ลิซ่าก็เลิศมาก เออขอบคุณนะคะที่ทำ เอ็ม วี ดีๆ อย่างนี้ออกมาให้เราดู อยากให้ เอ็ม วี นี้ได้รางวัลมากๆ แล้วรวมถึง เอ่อ รางวัล เอ่อ เขาเรียกว่า featuring กันด้วยนะ เราไม่รู้หรอกว่าตอนนี้ลิซ่าเป็นอะไร ไม่ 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 ไม่รู้ว่าจะหาคำจำกัดความอะไรให้น้อง ว่าน้องจะเป็น K-pop หรือว่าจะเป็น ป๊อป หรือว่าจะเป็น ไทยป๊อปอะไรเงี้ย คือ เรามาถึงโลกยุคหนึ่งที่ไกลยุค เก้าสิบ มาหลายปีมากๆแล้ว ที่แทบจะไม่ต้อง จำกัดความกับอะไรบางอย่างนะ ก็ขอให้น้องลิซ่าเป็นตัวน้องลิซ่าแบบนี้แหละค่ะ แล้วก็เราก็รักแล้วก็ชอบในสิ่งที่น้องเป็นนะ ไม่ว่าจะเป็นอะไร พร้อมสนับสนุนเสมอ ไปละ บ๊ายบาย ฝากถึงทุกคนนะคะ คลิปวิเคราะห์ เอ็ม วี นี้ก็เป็นวิจารณญาณส่วนตัวของเราเองนะคะ ก็ไม่ได้อยากจะไปตัดสินใจอะไรหรือว่าฟันธงว่ามันเป็นสิ่งสิ่งนั้น ซึ่งจริงอาจจะไม่ใช่ก็ได้ อยากรู้ที่ความจริงก็ต้องไปถามผู้กำกับหรือว่าทีมที่เขาร่วมกันออกแบบสร้าง แต่ว่าอันนี้เราวิเคราะห์จากตัวเนื้อหา แล้วก็ที่ที่เราดูแล้วก็จากเนื้อเพลงค่ะ ก็แล้วก็เอามาผ่านการกระบวนการกลั่นกรองที่มีอยู่น้อยนิดของเรานะคะ ก็วิจารณ์ได้นะคะ หรือว่าอยาก เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ เห็นแตกต่างอะไรก็มาคุยได้ หรือว่าเห็นในอีกมุมนึงก็มาเล่าสู่กันฟังได้ ก็ เอ่อ รักษา เอ่อ เขาเรียกว่าบรรยากาศ happy happy ของช่องนี้ไว้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ